พี่เบารู้ไหมคะ วันแรกที่เราเจอกันน่ะ พี่เบายังเป็นแมวตัวน้อยๆอยู่เลย พี่เบาน่ะกำลังเล่นอยู่กับพี่น้อง ที่ริมถนน หม่าม้าเห็นแมวตัวหนึ่ง สีน้ำตาลสวย หม่าม้าก็เลยคิดว่าหม่าม้าจะรับน้องแมวตัวนั้นมาเลี้ยง <laughs> ใช่แล้ว ตัวนั้นไม่ใช่พี่เบาหรอก <laughs> แต่เป็นหนึ่งในครอบครัว เป็นหนึ่งในพี่น้องของพี่เบาน่ะ หม่าม้าคิดว่า ด้วยกำลังที่หม่าม้ามี ความรับผิดชอบที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หม่าม้าน่าจะเลี้ยงแมวได้หนึ่งตัวเท่านั้นแหละ แต่มันจะเป็นแมวหนึ่งตัวที่หม่าม้าดูแลดีที่สุด เท่าที่หม่าม้าจะทำได้เลย หม่าม้าตัดสินใจเรียกแมวตัวนั้น <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มีแมวอีกตัวหนึ่ง วิ่งมาตัดหน้าแมวตัวนั้นเฉยเลย ตั้งใจวิ่งมาหาหม่าม้า แมวตัวนั้นลักษณะยังไงรู้ไหม เหมือนพี่บาวเลย แมวสลิดสีขาว ปนน้ำตาลน่ะ ตอนนั้นหม่าม้าคิดอย่างเดียวเลยว่า ตัวนี้แหละ คือแมวที่อยากจะกลับบ้านกับเรา แล้วดูสิ ดูวันนี้สิที่เราอยู่ด้วยกัน <laughs> ขอบคุณพี่บาวมากเลยนะ พี่บาวอยู่กับมาม่ามาตั้งหลายปีแน่ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดเลย จากแมวตัวน้อยๆหูกลางๆ ตอนนี้กลายเป็นแมวตัวไม่น้อย แล้วพุงก็กลางแทนหูแล้วด้วย หม่าม้ารักพี่บาวนะคะ อยู่ด้วยกันไปแบบนี้นานๆนะ